MinORu Hoodie MinORu Legging MinORu Mini 14 และ MinORu แพ็ค 19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
สุดใช่ไหม
เออใช่ใช่พี่ใช่ใช่ใช่
เราทันมันปะวะปื้ม
กำลังจะลงเอามอไซค์
เฮ้ยไม่ทันว่ะพี่บอยไม่ทันไม่ทันกูดังใกล้ไม่ทัน
พี่เด้าไปอันไกลนะเอาอันไกลอันไกลพี่ทันอยู่
ผมไปหาพี่บีก่อนนะ
เออ
ระวังด้วยนะ มาลงด้วยกันสามตัวเลย
เดี๋ยวไม่น่ามีหมวกเกาะไว้เฮีย
เกมมึงไม่ได้เปิดไมค์นะ
เอาเหรอได้ไหม
เออได้ละ
มันวิ่งใส่ ไปหาปืนบอยเออมันจะวิ่งใส่ใช่มันวิ่งมาชี้ฝั่งกูแล้วหมายถึงว่า
ใช่เหรอ
เบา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 
ไอ้ตรง
เหรอพี่บอย
เรื่องสอง
โฮหลักหลักหลักคือโฮ
เบาเบาเบา
มาบอย
สวย
หมดละนอกตัวเดียว
อ้าวแล้วทำไมกูซ้ำไม่โดนอ่ะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วพี่เดี๋ยวตัวข้างนอกตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วกู
ตรงข้างนอกนี่คือตรงไหน
ตัวข้างนอกก็คือตัวมอไซค์มาร์คสามเออน่ะแถวนั้นนะพี่
นี่เลยนี่เลยบ้านนี้บ้านนี้
กูเป็นคนเล่นแบบไอ้นี่ไงเล่นแบบยิงรอเข้าใจปะ
แซนมาตินไม่น่ามีคนป่ะพี่
เวลากูเล่นอ่ะกูเลยต้องใช้เสียง
ฮัลโหล แซนมาตินไม่น่ามีคนป่ะ
ไม่ชัวร์
ไอ้กูมี M4
ไม่ พี่ไม่ได้ดูเลยนะ
M4 เหลือไอเบียร์ปะ
เอาพี่มาไว้ก่อนพี่
นี่
เฮ้ยกิบแห้งเหลือใครเอาเปล่า
เอามาร์กไว้ก่อน
โอเคผมเก็บมาได้พี่ผมเก็บมาได้กิบแห้งอะ ฟาร์มนี่ก่อนเผื่อเจอ น่าเจอแหละ M4 ตรงเนี้ยเจอแล้วผมได้ M4 แล้ว
ตรงนี้มีท้าย M4
ถ้าแซนมาตินไม่มีคนน่าไปฟาร์มอ่ะ
ไม่ต้องไปหรอกเพิ่มไปฟาร์มแถวนี้เราก็รวยแล้วโกดังพี่ลงก็ได้
ขาดหมวกขาดกระเป๋า
ไปกับผมป่ะ
มันมีโอกาสที่แซนจะมีไง เดี๋ยวพี่ไปด้วยมาแล้วพี่ดิ
ขาดหมวกขาดกระเป๋า
M4 เพิ่มเอา M4 เปล่า
ไปด้วยปื้มไปด้วย
มีแล้วพี่
ไอบีมีอะไรให้กูนะเมื่อกี้
แท่งพี่
เออ
ไป ตอบไปแล้วพี่ กิน พี่โร พี่โรให้หมด เราต้องออกจากที่นี่ ไป
เลโก้
ถ้าเจอรถบอกด้วย
ต้องดูที่หน้าโกดังแล้ว ไม่มีแห้งๆเลยเฮีย
ผมว่าเราไปเอลบาโซทีเดียวเลยปะล่ะ
ก็ได้นะ แล้วก็เล่นแล้วก็เล่นแล้วก็เล่นลายบนไป
อาจจะเจอด้วยไอ้เฮีย มาเล่นไปอาจจะเจอแล้วเนี่ย
เออ
ไกลจัด
อ้าวก็ต้องมีอาจจะมีคนขับรถมาเออ
เอาตรงนี้บ้านยาวหายไปนี่
ใช่มันเปลี่ยนแล้ว
ใช่
เพิ่งรู้
เฮ้ย
เอ้า
<laughs> อยากจะรู้ว่ามันมีอะไร
โอ้ย
คุยเล่นอยู่ โดนถึงว่า
กูอีกแล้วเหรอวะ กูอีกแล้วเหรอวะ เย็ดแม่แล้วกูก็ล้มสองตลอดเลยเวลาแบบล้มครั้งแรกอะเฮ้ยกูล้มหนึ่งเฮ้ยพี่บอยล้มสองไอ้สัส ห่วยเอ้ย ไอ้เหี้ย
กูไม่เอาอีกแล้ว
เรียกว่าเต็มหัวนะจังหวะนี้
โอ
ท้ายทอยเนี่ยแดงเลยเมื่อกี้
้ หมวกหนึ่งกูหลุดไปเลยไอ้นั่น ไอ้เหี้ย โอ้
โอ้ยหน้ากูร้อนเลยว่ะ
อย่าชนนะอย่าชนนะชนกูน็อกสองนะไอ้สัส
หน้ากูร้อนเลยว่ะไอ้บอยโทษ
โอ
แยก
ทีวะ
้
ย้าย
เออ
เหี้ย
เอ้า
เฮ้ยของกูเขาขอเลยตึกเนี้ยกูขอเลย
ไอ้กู
ผม
หนาม
วิ่งไป
ฟาร์มโกดังแล้วกัน
มวยไงหนามมวยไงหนามมวยอะรวยนี่
ผมฟาร์มโกดัง
มาแล้ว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 ไอ้เย้
ขอโกดังขวาแล้วกัน
ย
เย็ดแม่ เออ เกือบไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ดีที่มี
ดีนะไม่มีคนไอ้
คือไม่คือ
คนนี่
เหี้ย
มันใจเหี้ยตรงนี้ว่าสมมติถ้ากูยิงไอ้บอยแล้วใช่ไหมแล้วรถอ่ะแม่งพุ่งแล้วไหลกวาดไอ้เหี้ยบอยตายไปเลยไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ยจัดเลยนะเขาบอกเลย
ร้องอ่ะ
เออซึมอ่ะกูบอกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เจอมินิบอกด้วย
น่าจะมีเหลืออยู่แล้วล่ะเดี๋ยวจะไปบอก เออมีอ่ะมีนี่องกูเนี่ยชั้นหนึ่งเป็น
ตรงผมก็มีนะมินิอะ
โอเคเดี๋ยว mark ตัวกีมันก่อน
เกี่ยวคอนเทนต์เนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ยแม่ขายยากอีกแล้วเว้ย
พันบ่งพันบิดพันดาวก็ไม่ได้นะไอสัตว์
drop มาเลย drop มาเลย
เออไม่ได้โดนไม่ได้ด่าสักตัวไงสัตว์วันเนี้ยไอ้เหี้ยคอนเทนต์ไม่พักเลยสัตว์
เหี้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วต้องเป็นแล้วเป็นกูไงไอสัตว์
เออได้ <laughs>
ไอ้เหี้ย
เออถูกที่ถูกเวลา
คุณนกเหลือ
มีแล้วครับ ได้แม็กดำ เนี่ย drop เลยแม็กดำบ้าบอ
ข้อละครัง
อ้าวอยู่นี่ วงถึงมอนเตเราค่อยออกนะผมว่า
มีเบอร์ริวเหลือมั้งมั้ยเห็นได้เบอร์ริวอะ
ไม่เจอ
ไม่เจอเลย
คุณผมไม่มีคนเอาใช่ไหม
ไม่เอา
ไม่มี
ปากเปิดเอาปะ
ไม่เอา
เอาถ้าเหลือพี่กิน
ไม่เอา
เออ
แต่ผมเอา
ในเมืองน่าจะมีรถอยู่นะ
นะครับ
มีกูได้รถมาคันหนึ่งแล้วอะ
ผมคันเดียวกับพี่กินแน่เลยว่ะผมหาของผมก่อน
คันไหนที่มึงหาเจอ
คันตรงนี้มาสอง
รถร้อยตรงนี้ไงพี่กิน
ไม่นะรถพี่จอดอยู่ที่พี่เลยนะ
รถร้อยก็มีนะ
ไม่รู้ว่าใช่คันที่พี่ขับเข้าไปมาสองยังมีอยู่ปะวะ
อ่า
อยู่ตรงไหนกิน
รถกระบะ
มินิ
นี่ตรงกูเลยตรงกูเลยตรงกูเลยเข้ามาเจอเลยซ้ายมือเพื่อน ไม่ใช่คนละคันบีคันนั้นนั่นแหละมึงเอาไปเลย
อ๋อยังเหลืออยู่ใช่ไหม
ใช่กูมีแล้วไปหาเบอร์ดิวนะ
ขาดปักปืนกล ก็แม็กดำ
แม็กดำอยู่ชั้น ชั้นสามเพื่อนชั้นสาม
โอเค ว้าว
แต่ต้องวิ่งดูเอาจำไม่ได้ว่าฝั่งไหนแต่กูจำได้ก็คือฝั่งมึงเลยเพื่อน
กู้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 
ขึ้นไปชั้นสามฝั่งมึงเลย
เพราะว่าเหอะสกินเลยชอบมากกว่า
ม บ
ไม่ได้เหลือ
เฮ้ยเอา
ได้เวลามบ
เอาไปดูกัน
มบ
ไปดูก่อน
ผมบอกว่ามูฟ
โอ้ นะ
เร็ว
เอาไปดูกัน
สองก็บอกเลย
ว้าวแม็กดำอยู่
เฮ้ย วงจะกินแล้วเฮ้ยอ่องออกแล้ว มันเสียเวลามากเกินไปแล้ว
อ๋อแม็กดำแม็กดำสไนใช่ไหมไอ้กีนที่มึงหมายถึงอะ
ไม่ตามกฎนะเพื่อน
ไม่มีว่ะเพื่อน
มีกูเป็นคนเปลี่ยนอ๋อแป๊บนึง ชั้นสอง
โอเค
ชั้นสองฝั่งมึงเออถูกละเพราะว่ากูลงมาชั้นสองตอนที่มาเอาไอ้นี่เอาของพอดี
โอเค
No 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 no
เจอ
ใช่ไหม
เจอเจอ
โอเค
พี่กินรับไปดิพี่เกียจเดินไปเอารถวะ
เออมาดิ ไปดูกันปากปืนได้เพิ่ม
เฮ้ยมีคนขับรถมา
เฮ้ย
จะตกใจเลย
ตรงไหน
เจ็บมากตรงผม
จอดเหรอ
ไม่ตกได้ไงวะเฮีย
โอเคไม่น่าจอด
เออ
ไม่จอดไม่จอดไม่จอดแต่เจ็บมาก
ไปเพิ่ม
10 นาทีบอลจะ
เฮียนึกว่าเพื่อน
go
ถึงแล้วบอลอะไรอ่ะวันนี้
go let's go
มันไปก่อนเราแล้วใช่ไหมบี
ไปแล้วพี่แซงเราไปแล้ว นึกว่าเพื่อนไอ้เฮีย
ขอบายนะเราเปิด
ถ้ารู้ไม่ใช่เพื่อนล่วงไหม
ไอ้สัส อะไรพี่
ถ้ารู้ว่าไม่ใช่เพื่อนล่วงไหม
ไป
อาจจะล่วงพี่อาจจะตั้งเป้าได้เร็วกว่านี้ ผมยิงโดนไปหนึ่งนัดแต่เมื่อกี้
เฮ้ยจอดจริงเหรอ เอเคสอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเออว่ะ
เอเคจอดอยู่ไหนวะปิดเสียงพอดี
บ้าน เขาหน้ากูเนี่ยไอ้เพิ่มมาเพิ่ม
เออตามอยู่พี่กิน
น่าจะบ้านน่าจะบ้านพี่ว่าบ้าน เดี๋ยวพี่จอดหินนะ อยู่แถวกูได้ไรอยู่แถวกูไอ้พี่
เออนี่ไงมันรถร้อยเนี่ย
นี่
เฮ้ยบ้าน
ร้อย
รถ
รถอยู่ในบ้าน
กูต่อยางกูต่อยางกูต่อยางไปแล้วกูต่อยางไปแล้ว
เพื่อนมาขับเลยไปแล้วสองคนอ่ะ
คิดว่าอยู่บ้านไหนวะ
ต่อไปสองยานเลย ต่อไปสองยานแล้วอะ
ยังไม่ออกฝั่งนี้ชั้นสองยังไม่เจอ
โอ้แล้วบ้าน
บ้านไม่น่ารื้อเลยเฮีย
เฮ้ยมันแต่มันลื้อกูว่ามันลื้อได้นะเว้ยชนจากฝั่งกูเนี่ย
เออ
ได้
ตัวเดียวเอง
อ้าวไอ้สัตว์ขี่ไปขี่มาน้ำมันหมดไอ้เหี้ย
อ้าว
แต่ปื้มไม่มาชิดบ้านนี้พี่กินเอาปื้มเลยผมอยากค้ำฝั่งเนี้ยฝั่งนี้มันเห็นชั้นสองอ่ะ
เดี๋ยวกูขับอ้อมไปฝั่งมึง
เออ ฝั่งนี้มันเห็นชั้นสองเลยพี่
เออ พี่เกียร์ขับบอลมา ตุ้ยรอแน่นอนอ่ะ100%ไอ้เหี้ย
ก็มันกลับมาช่วยเอา
ยังไงมันคือบ้านมีให้รื้อแค่ประมาณสี่หลังเองไงเราก็มันไปไหนไม่ได้จากโซนฝั่งเราอะนึกออกปะ
ก็อยู่อิดอะ ตามหลักแล้วนะ
อันเนี้ย หักมาเลยเนี่ย
อยู่ชั้นสองอยู่ปื้ม
มาพี่คิด
ไอพีคมาเออ
เร็วไปเร็วไปเร็วไป
ช้าหน่อย
ตอนขึ้นชั้นสองอยากแฟดวะ
ไปเดี๋ยว
ไม่มีนี่หว่าไปเถอะ
มันยิงอย่างในหมู่บ้านใช่ไหมเอเคอะ
ใช่ใช่ชัวร์ชัวร์เพิ่มมาเพิ่ม
ไม่เจอ
อยู่ปูนที่มันไม่มีชั้นเปล่า
ไปเลยพี่กินใจเย็นใจเย็น
รออยู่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 
ผมขึ้นข้างบนอ่ะ จมวงได้นะเนี่ยไอ้เหี้ยมันวงแคบขนาดนี้
กูเจอละบ้านนี้กูเจอละกูเจอละ
บ้านไหนพี่บอย บ้านแดงเหรอ
บ้านเล็กบ้านเล็กหน้าพี่บอยบ้านแดงบ้านแดงสีแดง
เนี่ย
เฮ้ยเปิดประตูออกมา
ออกแล้วปะ
อะไร
เมื่อกี้ผมโดดลงมาจากข้างบนด้วยไอ้เหี้ย
มันเห็นว่ากูเห็นเว้ยมันเลยวิ่งหนีไอ้สัส รอไอ้เหี้ยมีคนเห็นกูไอ้สัส
โอเค พี่บอยเหมือนเราต้องไปแค่แถวแถวนั้นน่ะแล้วก็แทงเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วล่ะ
เออ
เพื่อนอาจจะดักเราข้างบน
ไม่หรอกจริงๆมันอยู่ของมันดีๆนะไม่ต้องยิงใครมันก็รอดนะ
ขอบคุณมิสเตอร์บูม CH ด้วยนะครับ subscribe ใหม่นะครับ Thank for subscribe welcome to my team ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่งานไม่รู้พี่เชยเดชว่าสำหรับคน
ไป
sub อยู่ด้วยกันนานๆนะคะขอบคุณมากครับ
เฮ้ย SLR เหลือด้วยว่ะ
Microphone activated.
ในห้องน้ำโง่ๆ
ไป
ไม่ผมว่าผมจะไปพักมาร์คสองว่ะเพื่อส่อง
ก็ไปดิ
Go let's go
พี่บอย
ไอ้บอย โดนหน่อยดิ
สัตว์เดี๋ยวเรียกกูพร้อมกันเลยนะ
เดินอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ย
ตึกยักไปเลยครับ ตึกยักไปเลยครับเออไอ้เหี้ยไม่ต้องไปไกลบอยนี่แหละ
เฮ้ย
ไม่แล้วประเด็นแล้วคันเนี้ยเอาดีๆ
เอาดี
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเคโอเค
หน้าผมตรง
เอ้ยได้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 เดี๋ยวกูทำให้เดี๋ยวทำให้
หน้าผมมาหน้าผมมีคนเปลี่ยนรถไป
อ่ะลองเลยบอย ลองดิลองดิ เออยิงยางฝั่ง อ่ะ
ไปได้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 
เออไอ้สัตว์
อ๋อขอปั๊มยาก่อนไอสัตว์เจ็บแน่
mark สอง mark สอง mark สองมีรถเหลือ
ไปต่อไปต่อไป
ไป ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสุดยอดเลยไม่เอา
รถ mark สองเลย
เออเออ
มีคนเปลี่ยนไปแล้วแต่ใช้หน้าใช้ได้นะผมว่า
ยูโรนัดเปิดสนามอิตาลีกับตุรกีโอเค ยูโรนี่จัดที่ไหนปีนี้ผมไม่ได้ตามเลยคนดู อิตาลีโอเค
ไปเกาะ mark สองก็ส่องฝั่งตรงข้ามได้นะพวกเนี้ยเนี่ยเราจะเห็นหมดเลย
เดี๋ยวเราปั๊มยางก่อนปะเลือดกูจ้ำจัด
ได้ปั๊มยาก่อนก็ได้ปั๊มยาก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมาหาส่องก่อน
ต่ำจัด
ไม่รู้ว่าเครื่องบินขวามือมีคนหรือเปล่าอ่ะ ระวังด้วยนะเพิ่มดูเครื่องบินเป็นหลักด้วย
ครับ บ้านนี้มีครับ ใต้ตีนไม่มีครับ
ทางซ้ายมือกู airdrop เพิ่งหล่นเนี่ยไงบี โกดังข้างหน้าไม่มี
หน้าผมอะนะพี่
เออ บ้านนี้ตีหนึ่ง mark 3ถูกต้อง
เออ
บ้านใกล้มีป่ะพี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะบ้าน หน้า
Let's go Let's go
โกดังใกล้อะ เหมือนบ้านนี้มีนะกลางวงอะ
เฮ้ยบ้านนี้ไม่เห็นว่ะเพื่อน mark 2เออ mark
บ้านไหนพี่บอย
สองยิงอยู่สองยิงอยู่พี่เสียงปืนยิงอยู่พี่
2อ่ะ อ๋อยิงอยู่นะโอเค
ครับพี่ชุดพรางวิ่งอยู่กลางบ้านเห็นแล้ว วิ่งอยู่เอ้ยบ้านมันเปลี่ยนนี่พี่
ฟัง mark กูมีรถจอด2คัน mark กูมีรถจอด2คันเพื่อน
อ่ะ
เอ้ยโอ้โหพี่
โอเคพี่บอย
ได้ยินละ
เอ้ยฟังผมหน่อยพี่กินบ้านสองเนี่ยที่ผม
เออ
mark เลยมันเป็นบ้านใหม่ขึ้นมาไว้พี่จากบ้านเล็กก็โง่ ซึ่งมันบ้านที่โคตรโหดเลยหมู่บ้านตอนเนี้ย หมู่บ้านมาสองโหดจัดเลย
อ๋อเออว่ะ เออว่ะ เออว่ะ
หมู่บ้านเทพอ่ะอันนั้นอ่ะตอนเนี้ย
มันจะทำให้บ้านหลังนั้นมันเล่นได้เยอะขึ้นอะ
ใช่ใช่
แต่ว่าคนที่มันก็ได้เล่นได้เยอะขึ้นไง
ก็ถูกแต่ว่าก็ผมว่าก็ยากอยู่อ่ะพี่หินอยู่อ่ะ บ้านน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
บ้านไหน
บ้าน mark เลย mark สองเลยอ่ะ
ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันคนเยอะ ถ้าพี่บอย
ไปช่วยบอยก่อนดีกว่า
ไม่กูรอด
หมายถึงว่าแบบไปฆ่าบ้านนะ
โอ้ยเฮียเห็น
ไปฆ่าบ้านไอ้บอยก่อนอ่ะไอ้
ตีหนึ่งเลยนะ
เออ
บ้านไอ้บอยมันทุบออกไม่ได้อ่ะ
ถ้าเปิดเนาะ
เลยตั้งโกดังไว้ก่อน
โกดังเราอยู่ข้างในกว่าปะ
ถ้าเปิด
อยู่ไหนกว่าเยอะเลย
กูมีรถ
ไม่ผมขยับขึ้นมาพี่บอย
เชื่อกูจะเจาะยางมันน่ะเมื่อกี้
เฮ้ย43คนเลยนะครับ43คนเลยนะ โอ้โห วง ค่อยไปพี่ที่เล่นมีอยู่แล้ว
น้องตัวหนึ่ง
ตรงไหนเพิ่ม
มาสามพี่
อ๋อมาสาม
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ออก
ช่างมันเดี๋ยวก็ออก
เหยียดแม่สองเมตรออก
ไอสัตว์ดีนะกูยังไม่ไป
<laughs>
เฮียแล้วกูเสียรถละคันนั้น
ระวังมันแกล้งบ้าเลยเว้ยเฮียบอกก่อน
เออพี่บอย ไปเล่นเนินหน้าให้ก่อนนะพี่บอย
นั่นไหนรถกูเสียแล้ว
เนี่ยเนินข้างหน้าเนี่ยพี่บอย
ยังไง
เนี่ย
อ๋อหมายถึงชุบเสร็จใช่ไหมเออรู้เดี๋ยวเล่นให้
เผื่อมันเดินเผื่อมันเดินขึ้นมา เผื่อแม่งบ้า
หาสองมาร์คสี่ได้นะเว้ย
มันออกแล้วเฮ้ย
ไม่เห็นนะพี่ mark สี่ไม่เห็นไม่เห็น
เห็ดแม่มันสโมกออกด้วยเห็ดแม่
แบบไม่เห็นแบบไม่เห็นไม่เห็นตัวบ้านนะไม่เห็นคนนะผมไม่เห็นตัวบ้าน
อ๋อ
ตอนนี้ตรงนี้มีคนแน่ๆแล้วนี่
มันออกเนินต่ำไปอ่ะ
ตามศพ
เอ้ยเขาออกไปแล้วบอยกระบะ
เออใช่กูบอกแจ้งไปแล้ว
มาสี่อาจจะพอมีป่ะ
ถ้ามีก็โบกตีแม่งแล้วอะ
ฟังกูนะมันอยู่บ้านยาว3ตัว
ที่ไหน
มาร์ค1
เอ้ยงั้นก็ทิมได้ดิ
สามเลยเหรอ
3ใช่บ้านยาว3ตัว
เฮ้ยผมไปทิมฟางได้นะงั้นอ่ะ
คือในบ้านอ่ะ1แล้วก็หลังบ้าน2
พี่เกณ
ว่า
ผมจะไปทิมฟางพี่
เอาปะล่ะ
ทางไหนอะ
ฟาง mark หนึ่งไง ไอ้ฟาง mark สองไง
อ๋อ มา
ค่อยๆนะ
อยู่ที่อู่
ที่นั่งสองนะพี่บอย
อู่อยู่ชั้นสอง
ข้างสองชั้นโง่ตัวหนึ่งพี่บอย
มาแวะดู
กลับบ้านยาวไปแล้วพี่บอยบ้านสองชั้นโง่อะ บ้านได้นะพี่บอย
ชั้นหนึ่งน็อกชั้นหนึ่งน็
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
น็อก
อกชั้นหนึ่งน็อก
น้องหนึ่ง
สองแล้ว
ชั้นหนึ่งน็อก
ชั้นสองฝั่งขวาแล้ว
ชั้นสองมีตัวหนึ่งชั้นสองมีตัวหนึ่งชั้นสองมีตัวหนึ่ง
เหลือชั้นหนึ่งฝั่งขวาตัวนึงชั้นหนึ่งฝั่งขวาตัวนึง
เป็นฝั่งซ้ายฮะ
เข้าไปตรงกลางแล้ว
ซ้ายหรือขวาชั้น2อ่ะ
ซ้ายชั้นสองฝั่งซ้าย
ระเบียงนอกระเบียงนอก สองแล้วสองแล้วสองแล้ว
ชั้น 2 เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เหลือกลางบ้านเหลือกลางบ้านเหลือกลางบ้าน
เฮ้ยเอ้ยปืนโดนระเบิดกูเจ็บเจ็บเจ็บ
มาได้กูมาได้กู มาได้กู
หวยเอ้ยกูพลาดไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยตัวท้ายแล้ว
ตัวท้ายแล้วพี่บี เฮ้ยผมน็อกสองว่ะ
บีชุบ
หาย
บีชุบออกบีออกมาชุบได้ปะ
พี่บีต้องปีนออกมา
กูดูให้อยู่บีดูให้อยู่
ครบแล้วนะอย่างนี้สองตัวแล้ว บนสองตัวแล้ว
กูแฟดใส่มันเรื่อยๆกูแฟดใส่มันเรื่อยๆกูเป็นคนแฟดเอง
มันยังแฟด
เดี๋ยวผมเนตทิ้งไว้
กบน้องอีกตัวหนึ่งกบน้องตัวหนึ่ง
ตาย ปั๊มยาอยู่นะ
เยอะกูปาระเบิดไม่เข้า
เดี๋ยวผมไฟขึ้นไป
ซาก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 
เล่นให้เล่นให้เล่นให้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ
สวย
้
sorry ว่ะกูเองลูกดอกนี้
<laughs>
<laughs> กูปาระเบิดไม่เข้าไอ้เหี้ยพึ่งโดนเต็มๆเลย <laughs> ไม่งั้นมึงอาจจะ
อ๋อแต่ปื้นทันกูใช่ปะ
ใช่ปื้มติดมึงไป
ทันอยู่ทันอยู่
อ๋อโอเค
แกแล้วมันโดนระเบิดกูมันก็เลยน็อก
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ก็แค่นั้น ที่ระเบิดที่นี่ต้องตกใจแค่ไม่โดนระเบิดผมเต็มหน้าเลย
ตายปื้มน็อกกูเหวอเลยเมื่อกี้ สัตว์เอ้ยเหี้ยปื้มน็อกเหี้ยแม่ กูหน่วงแบบพอดีพอดีคำเลยเข้าใจปะ
เดียวไอ้สัตว์เอ้ย พอพับกันน้อง
สวัสดีคำไม่ปลื้มอ่ะ
คือหน่วงกาแบบว่ามันน็อกแน่ๆอ่ะไอ้สัตว์แต่ปาล์มเสือกปาล์มไม่เข้าเอ้ยอย่า first aid หน่อยดิ
<laughs> ฝั่งผมชั้นสองมีพี่เยอะเยอะมากผมไม่ได้เก็บเลย
เจอละ
เอ้ยบ้านนี้เขายังไม่ได้ออกมาผมอ่ะ มันมีคนอยู่เลยในบ้านอ่ะ
option หมดละ
เฮ้ย
เฮ้ยในวอเตอร์ยังมีอยู่
ในวอเตอร์เอ้ยลงมานึง ไอ้สัตว์มันยิงมานะปื้มระวังสไลด์ด้วย
มาดิวัดปะล่ะวัดปะล่ะวัดปะล่ะ
เออเปลี่ยนเกมนะกูบอกเลยนะอดเล่นเลยนะ <laughs> อดเล่นนะ
น็อกเยอะด้วยต่อไปอ่ะ
อดเล่นสำคัญกว่านะ
เฮ้ยบ้านนั้นรับกันเหรอวะ
วอเตอร์ออกวงนี้นี่เอ้ยปั๊มไม่เข้าไปชาร์จ ขอร้องไงหนุ่มเออไฟโดนไอ้เหี้ยอ้าวโดนล้าด้วยไอ้สัตว์ ผู้หญิงตั้งนาน หลังปั๊มมีคนนอนอยู่อ่ะตรงนี้ มาสองอ่ะ ดูขอบรั้วเลย
ลูกสองก็ใช่ใช่ปลาพลาด
โอ้แม่งยิงยางหมดเลยสัตว์
บ้านนี้ต้องออกครับ ใครสโมกโอเค
ผมพี่บอย
เฮ้ยใต้บ้านอ่ะตรงแถวจับกราฟส้มมีสโมกด้วยนะ กราฟส้มมีสโมกไม่รู้ว่าตีเดียวกับบ้านมาร์กเหลืองหรือเปล่า
เชี่ยไม่น็อกวะไอสัตว์เสียดายวะ อุ้ย โหมันอยู่ครบสี่เลย
ใช่พี่บอยเต็มเลยเหมือนจะเต็มเลย
ต้องดักกันแหละ เอาให้แบบเสียหายหน่อยอ่ะ หัวแตก
ก็ออก ใต้มาสี่มีคนโดนอะเงียบๆเดี๋ยวมันรออยู่วะ
มันทำได้หมดอะบ้านนั้นอะตอนนี้
เราเล่นข้างบนก็ได้ปื้ม
เออได้พี่
รถเราเป็นไงบ้างอะหมดแล้วเหรอ
หมดเหมือนจะหมด
มีตรงนี้น่าจะยังไม่โดนเจาะนะมาร์คหนึ่งอะที่พี่จอดชนไปอะ
ในอู่อะในอู่อะ ให้พี่จอดชนโอเค
ผมเห็นดอมมาโดนเจาะแล้วดอมแล้วก็รถเหลือง
นี่อู โอ้หมดไอ้เหี้ยหมดเลย อู่ก็ไม่เหลือละ
เหมือนจะวิ่งออกอีกทางหนึ่งพี่บอย
ก็เดินเล่นก็ได้เดินเล่นก็ได้มันอาจจะออกมาร์ค
เออมันจะไปทางนี้พี่บอยเนี่ยมันจะไปทางนี้
เห็นแล้วเรียกนะ เพราะว่าพี่เจาะยางมอไซค์มันไปกว่า
เมื่อกี้ออกไปแล้วตัวหนึ่ง เมื่อกี้ออกไปแล้วตัวหนึ่งเนี่ยมันไปยิงคนอื่นละมันไปหากดคนอื่นละ
งั้นเดี๋ยวผมจะเล่นระนาบหินนี่เอาแล้วกัน
ตรงนี้เลยพี่บอยมันเจ็บมันเจ็บ
จะเล่นได้อยู่แล้วอะ สองคนขวาไหวปะล่ะ
ไหว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเดินเลี่ยนหินได้ครับพี่ ผมชิวๆเหมือนกัน
เหมือนมันยิงอู่น็อกเลย เป็นสามตัวพี่บอย
เฮ้ยมีนะปื้มไออู่รถที่ปื้มบอก
ใช่ใช่ใช่มีเหมือนมันยิงอู่น็อกเลย
ซ้ายปื้ม
มันมีตัวเดินมันเดินไม่ติดกันนะพี่บอย
มาเดิน ต่ำจัดเลยอะ
เออ
น่าเห็นนะฉีกซ้ายไปตัวหนึ่งขวากล้องมีตัวหนึ่งด้วยนะปื้มระวัง
เนี่ยบ้านพี่บอยที่ยิงไกลเลย
เฮ้ยวิ่งช้าแล้ววิ่งช้าแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากอยู่เนินต่ำอ่ะอยู่ตรงรถอ่ะ หน้าปื้มเลยอ่ะ อยู่ตรงขอบรั้วปื้มใกล้กว่านั้นใกล้ใกล้ปื้มชิดปื้มไปแล้ว ต้องถังขยะเราแล้วต้องถังขยะเราแล้ว
น็อกน็อกตัวนั้นน็อก
มีตัวถังขยะ ตรงไหนปื้ม
เนตลงไปเนตลงไปนะเนตลงไปนะ เนตลงไปลูกนึง
มันอยู่ไหนบอก
นอกฟางอ่ะนอกฟางมีตัวหนึ่งพี่บอยที่อื่นอ่ะ
อ๋อโอเค
เนตอีก
บีรอแป๊บ ปื้มรอแป๊บ
เล่นขวาให้เล่นขวาให้
พี่ฉีกซ้ายสุดๆอยู่ข้างในมั้งบีไอ้ปื้มนอกฟางไม่เห็นแล้ว
ไม่แน่ใจพี่บอยมันมีชุดพรางอ่ะที่อยู่นอกฟางอ่ะ
ก็เนี่ยมันไม่เห็นนะพี่มาดูนอกฟางอยู่เนี่ย
อ่าโอเคพี่
พี่แฟดได้นะปื้มเอาเปล่า
เดี๋ยวแฟดเองพี่บีไม่ต้อง
โอเคโอเคโอเค
หน้าโดนผมเดี๋ยวผมเอาเอง ไม่เจอข้างในอ่ะ ข้างในไม่เจอพี่อยู่ใต้เนินแล้วพี่บอย ใต้เนินแล้วน่าอยู่ใต้เนินพี่บอย
มันน่าฉีกมาหน้ากูทั้งนั้นอ่ะ
เอออาจจะ ระวัง
อ้าวกูยิงมาตั้งนานไอ้เหี้ยเอ้ย ปั๊มไม่รู้กี่ตัว
เฮ้ย
ฮะ
อ๋อมึงกูเห็นมันเพิ่งตายมึงยิงไว้นี่หว่า
หายไปไหนวะแต่มันไหลตายนะพี่บอย
ถอยเปล่า เออมันต้องเหลือดิ
ใช่ไหลตาย เนี่ยมึงเดินมาอีกกำแพงเลยอะเพิ่มมันจะมีกล่องหนึ่งมึงลองดิชุดฟางเปล่า เพิ่มเจอแล้วเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ mark พี่
มันไม่ใช่ชุดพราง โอเคโอเคพี่บอย
mark พี่กำลังขึ้นมา mark หนึ่ง
โอเค หินป่ะพี่บอยถึงหินยัง
ยังมัน
โอเคผมเดินชิดหิน
ซ้ายหน้าพี่เจอ หลังหินซ้าย อ้าวไอสัตว์ตาย
ตายปะ
43 ป่ะเนี่ย43ป่ะเนี่ยกับปั๊มป่ะเนี่ยเรากับปั๊มป่ะเนี่ย
เลย เออเป็นไปได้เป็นไปได้
น่าจะ
เฮ้ยกู้รถขึ้นมาหน่อยได้ปะ ถ้ากู้มาได้จะดีมาก
เฮ้ยในอูมีคนตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้องกู้ไม่ต้องกู้บีมันต้องออก
33 33
มันออกก่อนเรา100%เชื่อกู
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปเอามาไว้ให้ก็ได้พี่เผื่อได้ใช้
ได้ใช้ว่ะพี่บอย
แล้วมันไปอยู่ไหนมาวะในอู่อะไอ้เหี้ย
<laughs> มึงเจอมันที่ไหนอ่ะบีไอ้ปื้ม
หน้าอู่เลยพี่เมื่อกี้โผล่มามองกำลัง
ไอ้อู่เหรอ
พี่บอยกดปั๊มหน่อยพี่ยิงใส่มันไป
จะยิงเลย
โอ้ยเฮียกูลงวิ่งกลับมาดูไอ้ปื้ม
หน่อย กดใส่ปั๊มไว้ก่อนพี่
ไปอยู่ไหนมาวะน้อง
ผมได้มาคันหนึ่ง
มันไม่โผล่เลยมันอยู่ข้างในเลยอะ
ตอนแรกมันอยู่ตรงข้างหน้า mark สองเลย
เออได้แค่คันพี่วะพี่บีได้แค่คันพี่ที่เหลือไม่มีละเออ
ใช่เหรอมีสามยางอีกว่าถ้าสามยางก็เอานะ
มันยังไม่มีใครชิดใช่ไหม
น่าจะยังนะพี่
เฮ้ยหลังปั๊ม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 กูเห็นแล้ว มันฉีกไปหลังปั๊มด้วย รถอยู่หลังปั๊มมาเจาะยางหมดยางบี
เจาะไปส่วนใหญ่เจาะแล้วพี่ผมเจาะแน่ๆ3คันแล้วพี่ ถ้ามันจอดชิดด้านหน้าปั๊มเลยอะแบบอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือไม่เห็น
เราได้เปรียบกว่าพี่
วงหน้าเขาก็อยู่ข้างในด้านแหละ
วงหน้าไม่น่ารอดเลยนะปั๊มอะวงหน้าจะรอดอีกเหรอไม่น่ารอดหรอก
ใช่
ถ้ารอดอีกแม่งก็ดวงดีแล้วไอ้เหี้ย
เขาต้องสู้สุดใจแล้ว
พี่บีผมอยากไหลลงไปข้างล่างวะ
ใช่แต่ยากปื้มอย่าลงไปเลยตอนเนี้ยเขาโฟกัสยิง
ไปเล่นข้างบนเหรอได้เออเล่นข้างบนก่อนก็ได้
เหลือสองเหลือเหนื่อยหน่อย
ถ้าพี่ขับผมว่าน่าจะไหลได้
มีตัวข้างในไงปื้มหน้าต่างที่พี่ไม่เห็นอะแต่เรามีรถแค่
ต้องมีรถว่ะ เออเดี๋ยวเราไปแล้วเราค่อยไหลรถลงไปเดี๋ยวสโมกลงไปก่อนนะพี่บีถ้าลงไปอ่ะ
คันเดียวไง เนี่ยมันมีหินก้อนใหญ่อยู่ปื้มเห็นใช่ปะกลางวงอะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วพี่
นั่นแหละหินก้อนเดียวกัน
แต่หินฝั่งพี่บอยโคตรสวยเลยเนี่ยหินฝั่งมาสามเนี่ยมีสองลูกเล่นจุกได้ด้วย ไม่ต้องเล่นลูกเดียวกันอะ
เออว่ะเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว แต่หินก้อนนี้มันกลางกว่า
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เดินได้เหลือเนี่ยหน้าปั๊มไม่เห็น
ปะ
อย่าเพิ่งเดิน
อ้าวงั้นก็ไปดิ
เหลี่ยมเนี้ยเออ
รอวง
ถ้าเดินได้ก็ไปถ้าเดินได้ก็ไป
พี่บอย มองหน่อยพี่บอย
แป๊บ
หน้าปั๊มไม่เห็นเลย เดินมาแล้วพี่
หน่อยมองให้ละ
น้ำก่อน
มันอยู่ทางขวาเพิ่ม
โอเคพี่บอยเห็นละ
หลังปั๊มกำลังจะโดนผนึกแล้วนะหลังปั๊มขวามือจะเล่นไม่ได้แล้ว
เจ็บตัวหนึ่งอะ ตัวในปั๊มมาเจ็บตัวหนึ่ง
เจ็บหนึ่งจะน็อกเฮ้ยเมื่อกี้เสียงมอไซค์อะไรวะ
ไม่เห็นได้ยินเลย
ข้างในเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่น็อก
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่กูไม่ได้ยินนะ
มันอยู่ข้างในเลย
เนี่ยปั๊มต้องออก ยิงพี่บีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ออกมาซ้าย
ถังขยะตัวหนึ่งรถถังขยะพี่บีตัวหนึ่ง
เออรถแดงอ่ะรถแดงอ่ะไอ้บี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับผมเล่นซ้ายกับมันเท่านั้นผมปิดมุมทุกมุมแล้ว
มันเจ็บ มีระเบิดปะ
ถังขยะเหรอพี่
เออรถอ่ะ
ใช่ แล้วก็ในปั๊มสองตัวหน้าปั๊มตัวหนึ่งซ้ายปั๊มตัวหนึ่ง
ไม่มีเหลือแค่สโมค5กับแฟลช4ตัวต่อไปเขายังไงเขาก็ตายร้อยแล้วตัวต่อไปเขาต้องหาเปิดน็อกเท่านั้น
โอเคโอเค ไม่โผล่แล้ว กูแอร์ดับไป เกาะหมวกมันแตกหมดแล้วกูว่าหมวกไอ้เกาะ มาสโมกให้เพื่อนออกนะ
แต่รถขยะกำลังจะกลับไปใช่ไหม
ใช่ไม่กลับไม่กลับกูว่ายังไงก็ไม่กลับ เนี่ยมันจะเปิดกู
เอาตัวหนึ่ง
สวย
หน้าปั๊มหน้าปั๊มอีกตัวหนึ่ง
สวย แล้วก็ซ้ายตัวหนึ่งครบแล้ว
กลับเจ็บ ตัวกลับเจ็บตัวกลับเจ็บ ล็อก
สวยเหลือตัวเดียว
หน้าปั๊มหน้าปั๊มตัวกลับอยู่ข้างๆปั๊มทางซ้าย นะหน้าปั๊มแล้วหน้าปั๊มแล้ว หน้าปั๊มหน้าปั๊มนะหน้าปั๊มนะ
โอเคพี่โอเค
อยู่ขวาเพิ่มอยู่เสา เน้นๆ <laughs> ตัวละเม็ด <laughs> ตึมตึมตึมเหมาะ
เออ
เอาเว้ย อย่างน้อยตาที่จบไปแล้วกูคืนมันนะพี่
ไม่น่าจบไปไง